สวัสดีครับทุกคนนี่คือวัดโป่งบัวบาน ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เนาะ เป็นวัดที่จริงๆเป็นวัดที่มีมานานแล้วนะ แต่แล้วก็มี แล้วก็ทางเข้าไปข้างในเนี่ยจะมีโป่งน้ำร้อนบัวบานนะเดี๋ยวว่าจะเข้าไปดูนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ โป่งน้ำร้อน นี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะอันนี้จะเป็นทางที่เข้ามานะอันนี้ก็จะเดินลัดเข้ามานะเป็นสนามหญ้า นะ เป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่โบราณแล้วทุกคนนะ แล้วก็จะมีนะ เนี่ยจะมีสถานที่สำคัญแล้วก็ดูสวยงามมากเลยนะ สวยงามมากเลยนะ มีต้นไม้นะสวย เขาประดับประดาได้สวยงามนะ นะเป็นวัดที่แบบว่าสวยงามแต่เขาบอกว่าผีดุนะ เห็นชาวบ้านบอกว่าผีดุ นะตรงนี้ก็จะเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะเพราะว่าตามประวัติศาสตร์แล้วอ่ะ วัดนี้จะเป็นวัดที่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านจะ เสด็จมาพักแรมตรงนี้นะที่จะไปทาง เวียงแหง ทางเชียงดาวอ่ะนะ ท่านก็จะ แวะมาพักอยู่ตรงนี้นะซึ่งการเดินทางแล้วก็สมัยก่อนนี้เป็นป่าดงดิบไม่ได้ทันสมัยเหมือนสมัยนี้เนาะ เนี่ยเขาจะทำลาย พื้นนะสวยมากเลยทุกคนสวยนะ ลายผืนสวยมากเลยนะอันนี้ก็ จะมีใบไม้ร่วงแล้วก็ฝุ่นนิดหน่อยนะก็มีคนเข้ามาดูแลเหมือนกันนะวันนี้ก็ มาทำความสะอาด มาทำความสะอาด ปัดกวาดแล้วก็เช็ดพื้น ด้านในนะทำความสะอาด นะแล้วก็ได้ถวายเหล้า ถวายดาบให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะ ถวายดาบ ถวายเหล้า นะ เด็บให้แก่พระองค์ท่านเพราะว่าพระองค์ท่านจะชอบที่สุดก็คือ เหล้ากับดาบนะ สมัยก่อนเนี้ย ไม่มีเหล้าคิดอะไรไม่ออกดาบก็คืออาวุธคู่กายนะ ก็จะถวาย สองสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าเราขอพรจากพระนเรศวรก็คือจะต้องถวายเหล้านะ ถวายเหล้า เพราะเป็นสิ่งที่ท่านชอบเหล้ากระดาบนะจะขาดไม่ได้คือเหล้ากระดาบนะ ก็จะมีไก่เยอะแยะเลยทุกคน รอบๆข้างก็จะมีไก่ เยอะมากนะ แล้วก็มีช้างด้วยนะสวยงาม นะสวยงามแล้วก็ด้านบนก็จะเป็น จะเป็นบริเวณของวัด นะที่ขึ้นมาก็ดูสวยงามนะ ดูสวยงาม นะมีองค์พระอยู่ มีบันไดขึ้นสวยงามนะทุกคนนะ แล้วก็ อีกทางหนึ่งที่ทางขึ้นทางโน้นก็จะเป็นพระอุโบสถนะเป็นอุโบสถของวัดก็ เป็นอุโบสถที่ดูสวยงามเหมือนกันนะ เป็นอุโบสถ ของวัดที่ดูสวยงาม นะแล้วก็น่าชมนะ อันนี้ก็จะมีห้างแล้วก็มีไก่อยู่นะทุกคน นะมีห้าง แล้วก็จะมีไก่เรียงรายเต็มนะ ไก่ นะ มีต้นไทรใหญ่นะ แล้วก็มีไก่อยู่นะ นี่แหละ เพราะว่าตรงนี้ ไม่ค่อยได้มีไม่ค่อยได้มานะเหมือนที่ผ่านมาก็คือผ่าน มาดูแลแม่แล้วก็เห็นเอาศาลพระนเรศวรแต่ไม่ได้มาก็คืออยากจะมาแล้วเกินวันนี้ก็คือได้มาแล้วนะ ได้มาแล้วก็ สวยงามนะ นะเขาเรียกว่าสวยงามแล้วก็เป็นที่นับถือของชาวบ้านนะชาวบ้านก็จะแวะเวียนมา ถวายดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถวายดอกไม้ถวายอะไรนะ คือทางนี้จะเป็นทางขึ้นเขาหน่อยนะขึ้นเนินเขา นะแล้วก็บรรยากาศดีมากทุกคน ขนาดในช่วงนี้ก็คือจะ 11 โมงแล้วก็ยังรู้สึกหนาวอยู่เลยนะ ตอนเช้าของวันนี้ก็คือ 11 องศาแล้วก็หายใจก็เป็นหมอกเป็นควันนะ นะบรรยากาศรอบๆก็เป็นบรรยากาศที่แบบร่มรื่นนะ ร่มรื่นสวยงามนะ สวยงามมากนะ เขาเรียกว่าดีใจมากที่ได้มาเยี่ยมชมนะ บรรยากาศก็คือรอบๆก็ <coughs> นะบรรยากาศรอบๆก็คืออากาศสดชื่นมากเลยทุกคนนะ ก็มีโอกาสที่ได้มาสักการะบูชาท่านแล้วก็ น้อมระลึกถึงของ ระลึกถึงท่านที่ได้ช่วยนะ ช่วย กอบกู้เอกราชบ้านเมืองนะ ในวันที่ 18 มกรานี้ก็จะเป็นวันกองทัพไทยนะ เป็นวันที่ชนะศึกนะเหมือนด้านหลังนะก็คือจะ ชนช้างนะชนช้างวันชนะศึกนะ วันที่ 18 ของเดือนมกราเนาะ ถ้ามีโอกาสก็มานะ ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะ จะอยู่ ห่างจากวัดดอยแม่ปังวัดหลวงปู่แหวนมาไม่ไกลมากนะ ก็ ถ้าสะดวกแล้วก็มีโอกาสก็ขอให้แวะเวียนมาดูนะ แวะเวียนมาชมนะจะเป็นลักษณะแบบว่า นะจะให้บรรยากาศที่ดี มากๆเลยนะแล้วก็ขอพร ให้ได้สมหวังในทุกสิ่งที่ คิดไว้พระองค์ท่านก็จะให้เนาะ ก็ขอสวัสดีทุกคน